สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ คุณทำได้ดีกว่าที่พวกเขาคาดไว้ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วขออนุญาตเช็คพลังงานนิดนึงนะคะ เราจะหยิบ ตัวอักษร 7 ตัว ตัวอักษร 7 ตัวนี้อาจจะมีอะไรบางอย่างเกี่ยวข้องกับคุณได้นะคะ ตัว O ตัว P นะ Y A V H แล้วก็ C นะคะ มาฟังพี่ไพ่ เล่าเรื่องกันเนาะ คุณทำได้ดีกว่าที่เขา ที่พวกโอ้ Six of Cups Death นะ มีพลังงานเก่าๆเยอะเนาะ เหมือนมีแรงหนุนนำอะไรบางอย่างอยู่ในชีวิต Page of Swords นะคะ พูดน้อยต่อยหนักแน่เลย ใช่ไหม Six of Pentacles สายชิลเหมือนกันเนาะ มีความชิล Oh my god ฟ้าดินเป็นพยาน The Sun คิดถึงจังเลย เรารู้สึกว่า ไม่แน่ใจว่า จะเป็นเช่นนี้กับทุกคนหรือเปล่านะคะ แต่เหมือนกับมี energy อะไรบางอย่างที่มีคนบางกลุ่ม มีคนจำนวนหนึ่งอะ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะ เหมือนเขาเฝ้ามองดูชีวิตคุณอะ <laughs> คุณป้าข้างบ้านไหม คุณมีคุณป้าข้างบ้านในดวงใจไหมคะ แล้วก็ชอบแอบมองตอนที่คุณแบบ เจอ challenge ในชีวิต เจอปัญหา เจอบางสิ่งบางอย่าง คือแบบ ตอนที่ชีวิตมันไม่ค่อยราบรื่นอะจะมีออร่า มีรังสีแห่งการจับจ้องอะไรบางอย่าง ในพลังงานก็ดูเหมือนจะห่วงใยนิดๆนะ แต่ก็จะมีเล็กๆ เล็กๆ คือไม่แน่ใจว่าเขาตั้งใจรอที่จะ เขาเรียกอะไรเหมือนคนล้มแล้วข้ามหรือเปล่านะ แต่เหมือนกับไม่รู้ว่าเขาเก็บกดหรืออะไรนะ มันเหมือนลึกๆอ่ะ เขาน่าจะเป็นความอยากเอาชนะก็ได้นะ หรือว่าเป็น feeling ของคนที่ดูถูกดูแคลนอะ แต่ที่เขาดูถูกคุณอะ มีความรู้สึกเหมือนกับว่าส่วนหนึ่งมันมาจากที่ตัวเขาทำไม่ได้หรือไม่ได้ทำ หรือเห็นคุณมีความสุขก็จะ แอบ ใส่อารมณ์ลงไปนิดๆน่ะเห็นคุณมีความสุขมากมีชีวิตที่ดีทำอะไรก็สำเร็จ มีคนเอ็นดู ชีวิตดูง่ายทั้งที่ความจริงมันมี เบื้องลึก ตื้นลึกหนาบางมากกว่านั้นเยอะแยะมากมายแต่บังเอิญเขาไม่ได้เห็นแต่ไม่ใช่แค่ไม่เห็นหรอกเขาไม่ได้สนใจด้วยเนาะด้วยความที่ จะเรียกว่าอิดก็ได้เนาะอิจฉามีความอิจฉาอยู่ลึกๆในใจ ก็เลยสอดส่องคุณเป็นพิเศษหรือว่าคอยดูว่าเมื่อไหร่คุณจะล้มเนาะจะล้มท่าไหนจะล้มหกขมั่มคว่ำก็ไม่เห็นไหม จะล้มไม่เป็นท่าไหมจะล้มแล้วลุกขึ้นไม่ไหวไหมจะล้มแล้ว วืดไปเลยไหม จะสามารถกลับมาได้หรือไม่อย่างไรนะคะ แปลกนะพลังงานมันดึงกันอยู่สองข้างข้างหนึ่งก็เต็มไปด้วย ความรู้สึก ไม่ค่อยยินดีกับ ความเจริญความดีของคนอื่นนะ แต่มันมีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นห่วงเหมือนกันทำไมมันเป็นฟีลลิ่งเหมือนคนที่แบบชอบสอนคนอื่นอะชอบสอนคนอื่นชอบบอกคนอื่นแต่ตัวเอง อาจจะยังไปไม่ถึงจุดนั้นหรือว่ายังทำไม่ได้อะค่ะแต่แบบ ขอให้ได้พูดพูดแล้วสบายใจขอให้ได้บอกขอให้ได้แบบว่า ยังไงอะ ฉันมีความรู้นะเขาเรียกอะไรเหมือนคล้ายๆอยากให้คนยอมรับหน่อยๆอะก็เลยจะโชว์พาวประมาณนึงนะคะโชว์พาวชอบคุยชอบโม้หน่อยๆแต่ตัวคุณเนี่ยเป็น feel ตรงกันข้ามเลยนะเป็น feel อารมณ์ feeling แบบหันมามองแบบเจ๊จะพูดอะไรเยอะแยะเนี่ย เจ๊เป็นอะไร นะคะ แล้วก็แต่คือก็ มองด้วยความเอ็นดูเจ๊นะทั้งที่เจ๊ไม่ค่อยเอ็นดูเราเลยแต่เราก็ยังเอ็นดูเจ๊อยู่ดี คือ ไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจ ในความรู้สึกของใครคนใดคนหนึ่ง ยิ่งทำให้เจ๊หัวร้อนมากขึ้นไปอีก แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ เรารู้สึกว่าพลังงานอันเนี้ยที่มันดูเหมือนจะเป็นพลังงานด้านมืดด้วยซ้ำนะแต่เรารู้สึกว่าการที่มีใครเฝ้ามองคุณแบบ <laughs> จะด้วยอะไรก็ตามแต่มันเหมือนเป็นพลังผลักดันเล็กๆเนาะเหมือนเราแบบ มีแรงกดดันนิดๆน่ะเหมือนชีวิตอาจจะชิลเกินไปก็ได้นะคะถ้าไม่มีบททดสอบเช่นนี้หรือว่า ไม่มีกรรมการ มาคอยถือไม้เรียวคอยตรวจสอบคอยดูคะแนนคอยตินู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เรามองว่าบางทีคุณอาจจะมีความรำคาญในใจบ้างนะคะแต่ ดูเหมือนว่าเขาก็ไม่ได้แบบ เข้ามาทำอะไรมากมายไปกว่านี้ค่ะ คือทำให้รำคาญใจ แต่ยังไม่ถึงกับว่าล้ำเส้น เรารู้สึกแบบนี้นะ แล้วก็เรามองเหมือนมันเป็น energy ของผู้ใหญ่อะมันเหมือนใครสักคนเหมือนเขาอยากมีอิทธิพล อยากมีอำนาจในชีวิตคุณนะ แต่บังเอิญคุณดันเก่งกว่าไง จะบอกว่าบังเอิญก็ไม่ใช่ คุณสร้างความเก่งมาด้วยตัวเองเนาะ ผ่านผจญ เรื่องนั้นเรื่องนี้ตะลุมบอลกับชีวิต สู้ชีวิตไปชีวิตสู้กับ พยายามทำนู่นทำนี่หาวิธีทางทำอะไรก็ได้ให้ชีวิตมันรอดอะ แต่เรารู้สึกว่าคนอย่างคุณอะมันมีศักดิ์ศรีมากกว่านั้น คุณไม่ได้ใช้ชีวิตแค่ให้รอด คือ มันต้องรอดแบบเท่ๆด้วยอะมันจะแบบว่า แค่ มีกินมีใช้ไม่ได้ คุณอยากพาตัวเองไปให้ไกลกว่านั้นนะคะ อยากมีเงินเหลือเก็บ อยากสามารถดูแลคนอื่นได้ อยากเป็นที่พึ่งให้คนอื่นได้ อยากพาคนอื่นขับเคลื่อนชีวิตไปด้วยกัน ในทางที่ดี ในทาง support ทางใดทางหนึ่งก็ตาม อาจจะ ไม่ได้หมายความว่าต้องไปสนับสนุนเขาด้วยเงินทองนะคะ แต่เหมือนแบบ คุณมีพลังความขับเคลื่อนอยู่ในตัวคุณเองคุณก็ใช้ชีวิตแบบนั้นนะคะ <laughs> เอาพลังงานคุณป้าข้างบ้านนะคะ มาถีบ มาเป็นแรงถีบแรงส่งให้ชีวิต กระเถิบขึ้นไปข้างหน้า ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง พี่ไพ่เหมือนจะบอกว่า หลายครั้งเราคิดว่า ผู้คนเหล่านั้นเหมือนเขาก็จะ มีอย่างเชิงมีท้าทายคุณนิดๆน่ะ มันน่าจะมีคำพูดมีประโยคอะไรบางอย่างที่อาจจะไม่เชิงแซะ แต่อาจจะแบบ เป็นประโยคบอกเล่าที่เจ็บแป๊บๆได้นะคะ ถ้าฟังแล้วแบบตีความนี่อาจจะ รู้สึกไม่สบายใจได้ทีเดียวแต่เรารู้สึกว่า คุณมองพฤติกรรมของคนเหล่านี้เป็นเหมือนยาอะไรบางอย่างอะเหมือนยาขมที่แบบทำให้ร่างกายแข็งแรงอะเหมือนสมุนไพรที่มันแบบ หน้าตาดูไม่อร่อยแต่มันทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นนะอะไรประมาณนั้นนะคือ เราชอบ energy คุณนะมันมีความติดตลกนิดนึงอะในขณะที่ มันแทนที่จะเป็นดราม่าเนาะมันแทนที่จะเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยทำไม เราต้องเจอคนแบบนี้ชีวิตฉันทำไมต้องเจอคนพวกเนี้ย แต่เราเห็นพลังงานของคุณอะมัน ไอความเด็กในตัวคุณอะอะไรบางอย่างอะมันสนุกนะมันสนุกกับสิ่งเร้าเล็กๆตรงเนี้ยกำลังดีความกดดันที่ทนได้อะมันเป็นความกดดันที่ทนได้ เหมือนแบบ มาเลยแบบ กวักมือเรียกเลยนะคะบอกมาเลยอยากเห็นใช่ไหมอยากดูใช่ไหมว่าฉันจะใช้ชีวิตยังไงฉันจะประสบความสำเร็จยังไงฉันจะพาตัวเองไปเติบโตยังไงขยับเข้ามาใกล้ๆสิจ๊ะมาดูชัดๆมาให้เห็นให้เต็มตา มาดูว่าชีวิตที่มีความสุขอย่างแท้จริงอ่ะคืออะไร คือเหมือนกวนโมโหนะเหมือนน่ากวนโมโหเนาะ ไปแหย่เขาแบบเนี้ยแต่คุณไม่ได้แหย่เพราะว่าหมั่นไส้เขานะแต่แบบลึกๆในใจอ่ะ จะว่าสงสารเขาก็ได้เหมือนแบบ มันน่าสงสารเนาะคนที่ใช้ชีวิต บนการเหยียบย่ำคนอื่นหรือทำให้คนอื่นต่ำลงเพื่อที่จะให้ตัวเองสูงขึ้นน่ะคือเหยียบคนอื่นให้ตัวเองสูงขึ้นน่ะ เรารู้สึกว่ามันน่าเศร้าแท้คือแบบ มันมีวิธีร้อยแปดพันเก้าที่แบบชีวิตอยู่จะดีขึ้นสูงขึ้นมีความสุขมากขึ้นมีศักดิ์ศรีมากขึ้น ต้องใช้วิธีนี้เหรอเนี่ยมันต้องสิ้นคิดหรือว่าแบบคิดน้อยมันหัวคิดความคิดความรู้สึกไหวพริบมันจะต้องจิตริดขนาดไหนเนาะ มันถึงได้เท่านี้หรือว่าแบบ มองไปมองมาก็หรือว่า ลึกๆแล้วเขาคงไม่มีความสุขเท่าไหร่มั้ง เขาคงไม่รู้แม้กระทั่งว่าจะทำให้ตัวเองมีความสุขยังไงอะหรือว่า มีตัวอย่างผิดๆในชีวิตก็ได้ไม่ได้เติบโตมาบนท่ามกลางดอกไม้อย่างเงี้ย คนที่ไม่ได้เกิดมาบนท่ามกลางสิ่งสวยงามอะ มันจะมองโลกให้สวยงามมันก็ อาจจะไม่ถนัดเขาก็ได้เนาะมันไม่เคยชินมันไม่คุ้นเคยอะ อยู่ในที่ที่อับแสงอยู่ในที่ที่ไม่มีความรักไม่มีความสุขอะ คิดว่าคนอื่นจะเป็นแบบนั้นคิดว่าคนอื่นจะเป็นแบบตัวเองฉะนั้นหน้าที่ของคุณเนาะในความรู้สึกของคุณอะคุณก็รู้สึกว่ามา อันนี้เป็นการ กึ่งตอบแทน <laughs> ความอิจฉาริษยาของเธอที่ทำให้ฉันได้ดิบได้ดีก็แล้วกัน ฉันจะ ใช้ชีวิตให้ดีที่สุดเลยนะฉันจะมีความสุขให้สุดๆเลยให้เธอชักดิ้นชักงอเผื่อว่าวันหนึ่ง เธอจะมีสติฉุดคิดได้บ้างว่า เอาเวลาที่ถ่มถุยคนอื่นแซะคนอื่นคอยมองชะโงกหน้าเปรียบเทียบเปรียบเปยคนอื่น ทำให้ตัวเองน้อยเนื้อต่ำใจอะ ไปปรับปรุงตัวเองดีไหม ไปกลับไปดูแลหัวใจของตัวเองดีหรือเปล่า นี่มันใช่เรื่องที่คนมีความสุขเขาทำไหม แล้วทำแล้วมีความสุขจริงเหรอ ถ้ามีความสุข แล้วว่าทำไมยังอยู่วนลูปอยู่อย่างนี้ล่ะ เหมือนแบบ ใช้ชีวิตให้เป็นที่ประจักษ์เนาะ ให้เขาเห็นนะคือให้เห็นนะโดยไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องพูด ไม่ต้องบอก ต่อให้พูดต่อให้บอกก็ไม่ฟังอยู่แล้ว คนไม่ชอบกันยังไงก็ไม่ฟังไม่เปิดใจ งั้นก็ดูก็แล้วกันเนาะ ดูแล้วก็หวังว่า มันจะไปสะกิดต่อมอะไรบางอย่าง ในตัวของเขา แล้วมันสะท้อนกลับไปจนทำให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง สิ่งนี้ดูเหมือนจะเป็นความคาดหมายของคุณนะ ซึ่งในมุมมองของเขาเขาก็คงจะตกใจเหมือนกันนะ เราสัมผัสได้ถึงความกลัวจับใจของใครบางคน ซึ่งคิดว่าเป็นของเขา เขายิ่งกลัวในการใช้ชีวิตมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งเจอแต่สิ่งที่ตัวเองกลัวมากขึ้นเท่านั้นน่ะ กับการตัวคุณเป็นคนที่แบบกล้าพร้อมท้าชนเนาะ พอเรายืนหยัดอยู่บนขาของตัวเองอะ ต่อสู้แม้จะ ไม่รู้หนทางไม่รู้วิธี แต่ถ้าใจมันสู้อะเดี๋ยวหนทางมันก็มาเอง เดี๋ยววิธีการมันก็มาเอง แล้วความกลัวเวลายืนจ้องหน้ากันนานๆนะ คนเราส่วนใหญ่ไม่ได้กลัวเพราะสิ่งนั้นคือสิ่งนั้นนะ คนส่วนใหญ่กลัวเพราะไม่รู้ว่ามันคืออะไรก็เลยกลัว แต่พอรู้ซะคือแบบไม่จำเป็นต้องรู้หมดเปลือกอะแต่ให้รู้ว่าอ๋อ นี่นะใจมันสั่นๆแบบนี้นะการที่จะทำอะไรที่แบบไม่เคยทำมาก่อนอะมันเป็นแบบนี้ เจอกันจ้าเอเดี๋ยวเขาก็หายไปแต่ละคนใช้เวลาในการหายไปไม่เท่ากันบางคนอาจจะต้องเทส1ที2ที3ที4ทีถึงจะหายกลัว บางคนอาจจะนานกว่านั้นหน่อยบางคนอาจจะเร็วมากๆ แต่ขอให้กล้าทำสักครั้งหนึ่ง กล้าเผชิญหน้ากับความกลัวซึ่งหน้าสักครั้งหนึ่ง แล้วจะรู้ว่าเฮ้ยมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนี่หว่า ไอ้ที่คิดว่ามันน่ากลัวน่ากลัวกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงอีกมันจะเป็นแบบนั้นนะคะเรารู้สึกว่าคุณอยากให้บทเรียนแบบนี้กับพวกเขา แล้วเราก็เชื่อว่าในท้ายที่สุดอะผลประโยชน์มันจะเกิดขึ้นกับคนสองคน วิธีการตอบโต้ของคุณอะ มันก็ทำให้ต้นไม้อีกต้นหนึ่งดอกไม้อีกดอกหนึ่งเติบโตแล้วก็งอกงาม ตัวตนตัวคุณ ดอกไม้ของคุณต้นไม้ของคุณก็เช่นเดียวกันนะคะ ค่ะแล้วนี่ก็คือคำตอบของ Random คลิปนี้นะคะ คุณทำได้ดีกว่าที่พวกเขาคาดไว้ค่ะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย